หอม หอม หิว อันนี้น้ำตกหมู หอม หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว
Sorry ass D J.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ครัวบีบีกินกับอ้วนนะคะ วันนี้จะพามากินลาบ แต่ไม่ได้ทำเองนะ วันนี้ไปซื้อมา เพราะว่า หิวและ ขี้เกียจ มันมันแบบว่ามันแบบทันทำอ่ะ คือแบบ มีเรื่องเครียดหลายอย่าง คือแบบก็เลยแบบมีธุระปะปังหลายอย่างก็เลยแบบ หิวก็เลยซื้อมากินดีกว่า อืม นี่หมูจ้อนจ้ะ อันนี้ เอ่อ น้ำตกหมู หอม หอม หิว ว้าว ลืมแคบหมู อันนี้ลาบหมูไปซื้อเขามา อันนี้น้ำตกหมู หอม หิวข้าว หิวข้าว ผักเหี่ยป๊อต เอาเน้นจีนเขาเน้นผักฮ่า อันนี้ผัก ลาบหมู น้ำตก มา มา กินลาบ อยากเข้าขนาด ไปธุระหลายอย่าง มีแต่เรื่องแต่ราว ปั้นข้าวคำใหญ่ๆโอดคำใหญ่ๆ เน้นจีน อืม ผักกาดขม จดหยอดมันให้หน่อย ไปกินกับเปิ้นนี่เปิ้นให้ให้อะ เนาะ แต่ว่าเหมาะน้อยกว่าเฮาอย่างคนเดียว จับพริกจับเกลือมาฮะ จิ้มน้ำให้หน่อย อืม มา เอากันด้วยกัน ผิง มันอยากกินข้าว <laughs> มันรอ มันรอหาคลิปแล้วมันจะเข้ามากินตัว ก็เลยฮ้องมากินด้วยกัน ความจริงก็กินได้แต่ว่ามันบ่สู้กล้องไง มันเหมือนเฮาไง มันหน้ากล้องเหมือนเฮาไง ก็ให้มันพอกินไป เข้าจิ้มมือ ชมคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวนะเจ้า ไปละ บ๊ายบาย